ผิดในการทำงาน ใช้อะไรเป็นตัววัดนี่ถูกผิดในการทำงานใช้อะไรเป็นตัววัดวะเออช่างสงสัยนะครับมีคนถามเข้ามาเออช่างสงสัยดีเนาะอะไรเป็นตัวที่จะบอกความถูกผิดในการทำงาน อืม เราต้องอาศัยความถูกต้องสิเอออาศัยความถูกต้องความถูกต้องแล้วความถูกต้องมาจากไหนล่ะเราก็ต้องเรียกว่าเกณฑ์สระเอกอไก่นอเนนทอ อะไรนะ ทอทอนางบุญโทกาลันเนี่ยนะฮะนางบุญโทกาลันเกณฑ์กฎเกณฑ์นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรนะครับจะถูกจะผิดจะใช่ไม่ใช่อยู่ที่อะไรฮะอยู่ที่ความถูกต้องแล้วความถูกต้องออกมาจากไหนล่ะก็คือการใช้กฎเกณฑ์หรือการใช้เกณฑ์มาเป็นตัววัดสมมุติว่าเราประชุมกันทั้งแผนกเลย นะครับแล้วมีเสียงกริ้งโทรศัพท์ดังเข้ามา คำถามถามว่า เมื่อมีโทรศัพท์ดังเข้ามาแล้วมีพนักงานคนหนึ่งรับสายเข้าไปเนี่ยถามว่ามันถูกหรือผิด แล้วถ้าเกิดไม่มีคนรับล่ะมันถูกหรือผิดเพราะฉะนั้นการจะรับสายหรือไม่รับสาย นะครับเราต้องมานั่งพิจารณาว่ามันมีเกณฑ์อะไรที่จะมาบอกว่ามันถูกต้องหรือมันผิดนะครับการรับสายนั้นไม่ผิด นะครับถ้า ถ้า เรารู้ว่า สายนั้นเป็นสายมาจากข้างนอกเป็นลูกค้าข้างนอกติดต่อมาเข้ามาและเป็นโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์พื้นฐานหมายถึงว่าเป็นโทรศัพท์สาย นะครับไม่ใช่เป็นมือถือแปลว่าอะไรเราไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องโทรกลับยังไงเพราะมันไม่โชว์เบอร์ อันเนี้ยคุณจะต้องรับ นะครับไม่ว่าการประชุมจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราต้องรับเพราะเรารู้ว่าลูกค้าติดต่อเข้ามา ส่วนเราจะขออนุญาตโทรกลับหรือจะคุยเลยก็แล้วแต่ความเหมาะสม เกณฑ์เพราะฉะนั้นอาศัยเกณฑ์ในการวัดที่จะบอกความถูกต้องเห็นไหมครับกรณีอย่างเงี้ย เกณฑ์ของเราที่เราใช้ก็คือเป็นโทรศัพท์ลูกค้าเราควรจะรับ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นสายภายในเออเดี๋ยวเรารู้แล้วเดี๋ยวเขาโทรมาใหม่เขาคงรู้แล้วแผนกเราไม่มีคนนี่ถ้าเขารู้กันโอเค นะครับเราไม่รับ ก็น่าจะเหมาะสมมากกว่าแต่เราก็ต้องมาดูต่อว่าประชุมนั้นมันเป็นประชุมซีเรียสไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเกณฑ์ถ้าประชุมซีเรียสปั๊บโอเคคุณไม่ควรจะรับแล้วยิ่งคุณรู้ว่าเป็นสายภายใน ไม่ต้องรับแต่ถ้าเกิดเป็นสายภายในจริงแต่การประชุมนั้นเป็นไงฮะไม่ได้ซีเรียส ก็ควรจะรับเห็นไหมครับมันคือเกณฑ์เพราะถามว่าจะถูกผิดหรือไม่ถูกผิดเหมาะหรือไม่เหมาะเราต้องมาดูความถูกต้องความถูกต้องคือการใช้เกณฑ์การใช้เกณฑ์คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยอมรับ ไม่ใช่เกณฑ์ของหัวหน้านะไม่ใช่เกณฑ์ของลูกน้องไม่ใช่เกณฑ์ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเกณฑ์ที่คนส่วนใหญ่ฟังแล้ว เออมันชัดเจน มันรับได้มันชัดเจน เคลียร์ไหมฮะหรือไม่เอาสมมติ สมมติ เป็นการประชุมที่สำคัญมากเลย แล้ววันนี้คุณรู้แล้วว่าญาติคุณป่วย เป็นญาติใกล้ชิดสนิทสนมเลยแล้วมีสายโทรด่วนเข้ามาซึ่งคุณก็รู้แล้วว่าเป็นเบอร์ของญาติ ประชุมก็ด่วนประชุมสำคัญด้วยประชุมสำคัญนะครับประชุมสำคัญญาติก็สำคัญคำถามคือควรจะรับหรือไม่รับ เห็นไหมฮะไอ้นี้เราต้องใช้เกณฑ์ความถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรจะแจ้งที่ประชุมไว้ก่อนเลยว่าแจ้งหัวหน้าเราไว้ว่าเฮ้ยพี่วันนี้ผมมีเรื่องอย่างนี้นะ หรือถ้าคุณไม่ได้แจ้งคุณเดินออกไปรับเลยแล้วรีบเข้ามารับแต่รีบเข้ามา รับแต่รีบเข้าเพราะว่ามันประชุมสำคัญเห็นไหมฮะแล้วเราก็ค่อยพอเสร็จประชุมเราอาจจะบอกหัวหน้าเราว่าขอโทษนะครับที่ผมออกไปรับสาย เคลียร์ไหมเราต้องมีเกณฑ์ เกณฑ์ที่ชัดเจนเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วทำไมฮะใช้ให้ถูกอธิบายให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหัวหน้าถามคุณว่าคุณใช้เกณฑ์อะไรที่คุณไปรับสายบอกได้เลย นะครับโอเคขอโทษนะครับเป็นญาติของผมญาติสนิทเลยอย่างนี้อย่างนี้โอเคเป็นผมผมรับได้ และไม่ซีเรียสเลย แต่ถ้าบอกอ๋อเป็นเพื่อนโทรมาอันนี้ไม่ไม่โอเค ถ้าเพื่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรเห็นไหมฮะ เกณฑ์ต้องเป็นเกณฑ์ที่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่รับได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เป็นเกณฑ์ของหัวหน้าไม่ใช่เป็นเกณฑ์ของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นการทำงานที่ถูกต้องนะครับว่าอันนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมควรทำตอนไหนคุณต้องใช้เกณฑ์เกณฑ์ของความถูกต้องความถูกต้องคุณต้องกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนแบบนี้เขาเรียกว่ายุติธรรม เป็นคนมีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่ อันฝากไว้นะครับยุติธรรมมีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่เกิดจากการที่คุณใช้เกณฑ์ที่มันถูกต้องถ้าเมื่อไหร่คุณใช้เกณฑ์ที่มันถูกต้องคุณจะเป็นคนที่น่านับถือ <laughs> เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าอะไรเกณฑ์ที่ถูกต้องเกณฑ์ที่ถูกต้องคือมีคำถามถามเข้ามา ถ้าถามแล้วยังไม่เข้าใจเกณฑ์ต่อไปที่ต้องใช้คือมาเรียน เคลียร์ไหมฮะชัดนะเกณฑ์ข้อนี้ <laughs> ส่วน จะมาต่อรองอะไรว่ากัน <laughs> แต่อย่าต่อรองบ่อยนะราคาไม่ได้ลดกันง่ายๆ <laughs> สวัสดีครับแซวนะจ๊ะ